วิกสามชวนรักโลก น้ำมันราคาแพงขึ้นหันมาใช้จักรยานแทนรถช่วยประหยัดเงินและพลังงานนะครับ
โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิซอกซอนทำความสะอาดได้ทั่วถึงกว่า ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวรสดี
วิธีง่ายๆเลยนะฮะก็นะครับใช้ถุงผ้านี่ก็ช่วยได้นะเวลาที่เราไปซื้อของนะตามตลาดหรือว่าตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะหรือว่าบางทีไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเราสามารถแกะรับประทานได้เลยหรือว่าใส่ถุงผ้าให้เราถือไปเนี่ยก็สามารถช่วยลดโลกร้อนได้โดยการที่ไม่ไม่เอาถุงพลาสติกจากร้านค้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะ ได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิง
สวัสดีครับพี่แหม่มครับวันจันทร์ที่
สวัสดีค่ะ
สิบสี่ กันยายนนะครับชีวิตคืองานบันดาลสุขนะครับมีความสุขขณะทำงานนะครับหลวงพ่อปัญญาท่านว่าไว้อย่างนั้นนะครับวันนี้
ค่ะ
สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ เอส เอ็ม เอส ของเราครับถามว่าไฟรักอสูรที่เพิ่งจะลาจอไปเมื่อวานนี้นะครับท่านได้ข้อคิดอะไรจากละครเรื่องนี้บ้างนะครับ
ค่ะ
สี่แปดสามแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับ
ค่ะข่าวแรกนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่รักที่ครองรักกันมายาวนานเลยทีเดียวนะคะ สิบสอง ปีค่ะ คุณโด่งสิทธิพร แล้วก็น้องยุ้ยปัทมวันนะคะ ได้เข้าพิธีมงคลสมรสที่บ้านของเจ้าสาวไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากคบหาดูใจมานาน สิบสอง ปีก็ได้ฤกษ์เข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วค่ะสำหรับคู่รักโด่งสิทธิพรนิยม และยุ้ยปัทมวรรณ เค้ามูลคดี ก็ได้เข้าพิธีมงคลสมรสที่จัดขึ้นแบบเรียบง่าย มีการเลี้ยงพระและรดน้ำสังที่บ้านเจ้าสาว ซึ่งก็มีแขกผู้ใหญ่ในวงการร่วมแสดงความยินดีคับคั่ง โดยคู่บ่าวสาวก็ได้เปิดใจถึงความประทับใจที่มีต่อกันยาวนานค่ะ
เขาก็เสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ เขาก็เป็นคนแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเอ่อเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ที่เป็นอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเราอยู่กับเขาเราก็จะเข้าใจเขาอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเขาเข้าใจเราที่สุดแล้ว แล้วก็ ก็เหมือนแบบอยู่ข้างๆเรามาตลอดเวลาที่เราไม่สบายใจ
คิดว่าก็ก็พยายามทำให้ดีที่สุด
เช่นเดียวกับพ่อตาแม่ยาย พ่อรองและแม่ทุมเค้ามูลคดี ที่เห็นว่าลูกเขยรักและดูแลเอาใจใส่ลูกสาวเป็นอย่างดี จึงไม่เรียกสินสอดทองมั่นค่ะ
ไม่เรียกครับ คือสินสอดทองมั่นน่ะไม่รู้จะเรียกทำไม เพราะทุกวันนี้เขาสร้างเนื้อสร้างตัว เขาไปซื้อบ้านดีกับบ้านพ่ออีกเวลาเนี้ยเขาเก็บตังค์ซื้อบ้านกัน
ค่ะ
รถลาเขาก็ซื้อกัน อันนี้ก็ดีพอแล้ว
แล้วก็ สร้างสร้างบริษัทแล้วก็ของเขากันเอง
อืม ใช่
ซึ่งซึ่งเราก็ถือว่าเขาก่อร่างสร้างตัวกันเอง
อืม ผมก็คิดว่าเจ้าโด่งมันคือลูกชายของคนเขาเป็นคนอบอ้อมอารี อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนห่วงใยดูแลแม่